สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ ใครที่ยังเติมเงินไม่เป็นนะครับ จะมาแนะนำการเติมเงินให้นะครับ แอปนี้นะครับ แอปนี้ถอนได้นะครับ ถอนได้อยู่นะครับ ผมถอนมา เอ่อ หลายครั้งแล้วนะครับ วันนี้ก็เพิ่งถอนไปสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้มาดูการถอนเงินก่อนนะครับ นี่นะครับ จะไปที่ประวัตินะครับ ประวัติขวาบนนะครับ นี่นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ผมถอนมาแล้ว หนึ่งพัน นะครับ นี่ครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม ก็ถอนนะครับ ยี่สิบเอ็ด ก็ถอนนะครับ ก็ถอนมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ เก้า เก้า คุณแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ครั้งแล้วนะครับ ที่ถอนได้นะครับ สำหรับใครที่ยัง เอ่อ เติมเงินไม่เป็นนะครับ วิธีการเติมเงินของแอปนี้นะครับ เราเติมเพื่ออะไร แอปนี้นะครับ เงื่อนไขก็คือถ้าเราไม่เติมเงินนะครับ เราไม่สามารถถอนเครื่องที่เขาให้ฟรีมาได้นะครับ ที่เครื่องนั้นจะทำเงินให้เราประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ที่อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ที่เขาให้ฟรีมานะครับ นี่มันจะทำเงินให้เรา หนึ่งร้อยห้า บาทนะครับ เงื่อนไขการถอนคือเราต้องเติมขั้นต่ำนะครับ สองร้อย บาทนะครับ วิธีการเติมนะครับ ให้เราไปที่หน้าแรกนะครับ เราไปหัวข้อนี้เลยครับ เติมเงิน คลิกเข้าไปครับ นี่นะครับ มันจะขึ้นมารูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ คนที่ใช้แอปธนาคารอยู่นะครับ ตอนนี้ทุกคนเนาะ ก็สามารถ สามารถใช้แอปธนาคารกันได้แล้วนะครับ วิธีการการเติมเงินคือให้เรากดไปที่เลขเลยครับ อย่างเงี้ย ถ้าเรากด เอ่อ จะเติม สองร้อย ก็กดไปที่ สองร้อย เลยนะครับ จะเติม พันหนึ่ง ก็กดไปที่ พันหนึ่ง เลยนะครับ นะ สมมติว่าผมจะเติม สองร้อย นะครับ ผมก็กดที่ สองร้อย แล้วกดนี่นะครับ เติมเงินตรงนี้ กดเข้าไปเลย พอเติมเงินเสร็จปุ๊บ อ่า เขาจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ นี่ มีหน้าต่างขึ้นมานะครับ ให้เรากดยืนยันไปนะครับ พอกดยืนยันไปปุ๊บ เนี่ย เขาจะเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้เราแคปนะครับ แคป แคปหน้าจอนี้ไว้นะครับ มือนะครับ แคปไว้นะครับ แคปปุ๊บ นี่ แคป ตรงนี้ แล้วเราก็ไปเติมเงินนะครับ แล้วเราก็ไปซื้อแอปที่เราต้องการซื้อนะครับ อาจจะประมาณนี้นะครับ พอเติมเงินเสร็จปุ๊บยอดเงินของเรานะครับ จะมาเข้าอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ยอดเงินของเราจะมาเข้าอยู่ตรงนี้ ไหนว่า นี่ นี่ ตรงนี้ครับ พอยอดเงินเข้ามาเสร็จแล้ว เราก็เอาเงินยอดเงินตรงเนี้ยไปซื้อเครื่องที่ห้องจัดซื้อด้านล่างนี้ครับ นี่ เราก็กดเข้าไป นี่ครับ เราก็มาซื้อเครื่องขั้นต่ำเครื่องนี้ ปึ๊บกดซื้อไปเลยครับ นี่แล้วก็กดยืนยันไป หนึ่งคนนะครับจะซื้อเครื่องได้หนึ่งครั้งนะครับสำหรับเครื่องแต่ละเครื่องนะครับ อายุการใช้งานของเขาก็คือหนึ่งปีนะครับ หนึ่งปีนะครับ นี่เขาจะบอกจำกัดจำนวนการซื้อหนึ่งครั้งนะครับ เราซื้อได้หนเดียว อายุเครื่องจะอยู่ได้นานหนึ่งปีนะครับ เครื่องนี้เขาจะบอกว่าทำกำไรทุกชั่วโมง ศูนย์จุดสองสี่ สตางค์นะครับ ก็คือ สิบ ชั่วโมงจะได้ สอง บาทกับ สี่สิบ สตางค์นะครับ แล้วก็ครบหนึ่งปี เราจะได้อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสอง บาทนะครับ แล้วก็ระยะเวลาการคืนทุนก็คือ สามสิบห้า วันนะครับ แล้วตัวนี้ก็คือคนซื้อไปแล้วนะครับ สองหมื่นห้าพัน เอ้ย สองแสนห้าพันหกหมื่นหก สองแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยสิบเอ็ด เครื่องนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับอยู่ที่เพื่อนๆต้องรับความเสี่ยงนะครับ ใครจะซื้อต้องรับความเสี่ยงให้ได้นะครับ คนที่รับความเสี่ยงไม่ได้ก็ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ ใครรับความเสี่ยงได้ก็ซื้อได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ เอ่อ ใครที่ลงทะเบียนมาแล้วนะครับ นี่นะครับเขาจะมีตรงนี้นะครับ ให้เราเข้าไปในกลุ่ม ไลน์นะครับ เราเข้าไปทำไม ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ คนที่ดูคลิปจนถึงตอนนี้นะครับ ผมจะแนะนำคือเวลาเข้าเราไปในกลุ่ม ไลน์เสร็จปุ๊บ เราเติมเงินเสร็จแล้วใช่ปะ เราถอนเงินเสร็จแล้ว ให้เราอัดคลิปวิดีโอนะครับ คลิปวิดีโอที่มีการถอนเงินนะครับ เป็นหน้าเรากับแอป ให้เราพูดหน้ากล้องอย่างเงี้ย แล้วเราก็อัดลงไปในกลุ่ม ไลน์นะครับ ส่งเข้ากลุ่ม ไลน์กลุ่มนี้นะครับ นี่ส่งเข้าไปใน ไลน์กลุ่มนี้นะครับ พอคลิกเข้าไปปุ๊บ เดี๋ยวมันจะเด้งไปหน้า ไลน์นะครับ นี่ให้เราไปในหน้า ไลน์นี้นะครับ เราไปอัดวิดีโอ แล้วก็ส่งไปใน ไลน์นี้นะครับ แล้วเราก็ทักไปหาแอดมิน แอดมินเขาจะให้โค้ดมานะครับ จะเป็นเงินพิเศษคือ หนึ่งร้อย บาท เท่ากับเราคืนทุนแล้วนะครับ ง่ายไหมครับ นี่ง่ายนะ อ่า ผมบอกวิธีการขั้นตอนแล้วนะครับ ใครดูถึงตอนเนี้ย ก็คือท่านเติมเงินมาปุ๊บ ท่านถอนได้เลย คือคืนทุนทันทีเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ วิธีการได้โค้ดมานะครับเราได้โค้ดจากแอดมินแล้วนะครับให้เรามาหน้านี้นะครับไปที่แลกของขวัญ นี่นะครับ อ่าแล้วก็เราก็ไปเอาโค้ดมากรอกใส่ตรงนี้ช่องนี้ช่องว่างนี้นะครับ นี่กรอกใส่ แล้วเราก็แลกเข้าไป ปั๊บ นี่นะครับพอแลกเข้าไปเสร็จปุ๊บแอดมินเขาจะ เอ่อให้โค้ดเรามาเราแลกเสร็จปุ๊บก็จะจะได้จำนวนที่แอดมินเขาให้มานะครับ นี่นะครับเดี๋ยวดูประวัติการแลกของผมนะครับ นี่นะครับกิจกรรมเยอะมากครับนี่ เนี่ยอันนี้เป็น ที่ผมโพสต์วิดีโอลงนี่ครับได้ร้อยหนึ่งนะครับแล้วก็มีกิจกรรมทุกวันนะครับ เนี่ยได้วันละสิบบาทสิบบาท สิบบาทเนี่ยครับเนี่ยครับดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ร้อยยี่สิบบาทครับทำกิจกรรมของเขาทุกวันอ่ะ ได้ฟรีๆมาร้อยยี่สิบบาทแล้วเนี่ย เห็นปะ ง่ายไหมครับเนี่ย ไม่ยากนะครับ ใครที่สนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็เข้ากลุ่มมานะครับถ้าใครยังทำอะไรไม่เป็นนะครับ inbox เข้ามาหาผมหรือ ทิ้งลิงก์ไว้เอ่อทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้ากลุ่ม ไปที่กลุ่มแอดมินเขานะครับเราจะได้มีรายได้ด้วยด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมก็มาสอนคร่าวๆเนาะ ใครอาจใครงงตรงไหนนะครับก็คุยกันได้นะครับพิมพ์คำถามมาเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ